สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่อากิระนิชิโนะนำทัพช้างศึกออกมาฝึกซ้อมมือแรกในช่วงเย็นทันที โดยใช้เวลาในการซ้อมนะครับเกือบ 2 ชั่วโมง เพื่ออยากให้นักเตะทุกคนพัฒนาแล้วก็แสดงศักยภาพออกมา ให้เห็นเพื่อโอกาสในการลงสนาม พร้อมเน้นย้ำลูกทีมทุกคนนะครับต้องดูแลสุขภาพให้ดีทานน้ำแล้วก็พักผ่อนเยอะๆ ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลทีมชาติไทยชุดแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 2 กลุ่ม G 3 นัดสุดท้ายที่ดูไบประเทศ UAE นะครับหลังจากที่นักเตะทีมชาติไทยนะครับทั้งหมด 39 คนพร้อมทีมงานนะครับนำโดยอากิระนิชิโนะกุนซือใหญ่ชาวญี่ปุ่นได้ออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อช่วงดึกของคืนวันที่ 1 พฤษภาคมล่าสุดนะครับสนามบินนานาชาติดูไบ เมืองดูไบประเทศ UAE ในช่วงเช้าวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นที่ไปแล้วนะครับอย่างปลอดภัยแล้วก็เดินเข้าสู่ที่พักทางเจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์แล้วก็สาธารณสุขของประเทศ UAE นะครับได้เดินทางมาตรวจหาเชื้อโควิด -19 ตามมาตรการการรักษาความปลอดภัยถึงโรงแรมทางฝ่ายการจัดการแข่งขันจัดเป็นบับเบิ้ลเตรียมเอาไว้และปรากฏว่าทุกคนนะครับที่เดินทางมาในมีผลเป็นลบไม่พบเชื้อแต่อย่างใด ก่อนแยกเข้าไปพักแต่ละห้องนะครับตามมาตรการการรักษาความปลอดภัยของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั้งนี้นะครับในการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ในการแข่งขันจะมีการตรวจทุกๆ 3 วันนะครับและยังมีกำหนดในการตรวจเชื้อก่อนเกมการแข่งขันอย่างน้อย 1 วันเพื่อเป็นไปตามมาตรการการป้องกันโควิด -19 อีกด้วย ในช่วงเย็นนะครับอากิระนิชิโนะได้นำลูกทีมทั้งหมดได้เดินทางไปฝึกซ้อมมือแรกทันทีในช่วงเวลาประมาณ 18:30 น.หรือประมาณเวลา 21:30 น.นะครับตามเวลาประเทศไทย ที่ช้ากว่าเวลาท้องถิ่นถึง 3 ชั่วโมง โดยใช้เวลาในการฝึกซ้อมนะครับร่วมเกือบ 2 ชั่วโมงด้วยกันนะครับทางนิชิโนะได้เน้นในเรื่องของการยึดกล้ามเนื้อผ่อนคลายจากการเดินทางแล้วก็ฝึกซ้อมเล่นลิงชิงบอล ในขณะเดียวกันนะครับทางนิชิโนะได้เน้นย้ำให้นักเตะทุกคนพยายามดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้ปรับสภาพร่างกายเข้ากับสภาพภูมิอากาศของประเทศที่ UAE นะครับที่ร้อนแล้วก็แห้งโดยเร็วที่สุดและถ้าหากใครที่มี อาการที่จะเป็นไข้นะครับต้องรีบแจ้งทางแพทย์ทันที ส่วนการตัดตัวผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับ จะต้องลงฝึกซ้อมในเกมแรกก็คือวันที่ 3 มิถุนายนนะครับกับทีมชาติอินโดนีเซีย เวลา 23:45 น.ตามเวลาประเทศไทยทางนิชิโนะนะครับขอให้ทีมชาติไทยนะครับวางแผนแนวทางเอาไว้ว่าจะพิจารณาในการ จากเกมที่อุ่นเครื่อง 2 นัดนะครับที่มีกำหนดเอาไว้คือวันที่ 25 พฤษภาคม จะพบกับทีมชาติโอมาน แล้วก็วันที่ 29 พฤษภาคมกับจะพบกับทีมชาติทาจิกิสถานนะครับซึ่งจะให้โอกาสนักเตะทุกคนได้ลงสนามเพื่อพิสูจน์ตัวเองถึงความพร้อมและความเข้าใจในการวางระบบเอาไว้สำหรับการเล่นมากน้อยแค่ไหนรวมถึงดูสภาพความฟิตของนักเตะทุกคนประกอบกันก่อนที่ตัดตัวเพื่อส่งชื่อลงสนามเกมแรก สำหรับทีมชาติไทยนะครับยังคงเหลืออีก 2 นักเตะนะครับที่ต้องบินตามสมทบที่เมืองดูไบนั่นก็คือกันธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรจากเลสเตอร์ซิตี้ที่เคลียร์เอกสารทุกอย่างเรียบร้อยแล้วหลังจากปิดพรีเมียร์ลีกวันที่ 3 พฤษภาคมจะไปสมทบที่ UAE ในขณะที่เจชนาธิปสงกระสินนะครับนักเตะจากคอนซาโดเลซัปโปโรนะครับก็จะร่วม ทีมหลังจากจบเกมเจลีกวันที่ 29 พฤษภาคมซึ่งจะทำให้นักเตะไทยมีจำนวนทั้งสิ้น 41 คนด้วยกัน สำหรับข่าวต่อไปเสี่ยโชค โชคชัยนะครับ เทศปานนักธุรกิจหนุ่มจากเมืองสองแควอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับเจ้าของสถานีบริการน้ำมันคาวเทคเจ้าของสนามฟุตบอลอะคาเดมี่ซูเปอร์ดราก้อนและก็เป็นหัวเรือใหญ่รับผิดชอบดูแลบริหารชลบุรี FC Academy ทำตามฝันของตัวเองโดยเฉพาะการมีทีมลูกหนังเป็นของตัวเองแล้วก็กำลังปั้นบุตรชายอย่างน้องมังกรนะครับ วัย 9 ปีให้มีโอกาสก้าวเป็นนักเตะอาชีพ ล่าสุดเสี่ยโชคนะครับได้ทุ่มเงินประมาณ5ล้านบาทเพื่อซื้อทีมระดับไทยลีก 3 อย่างพัฒนา Discovery นะครับจากเจ้าของเดิมคุณณภัทรมาเป็นบริหารเองเต็มตัวแล้วนะครับโดยนั่งเป็นประธานสโมสรด้วยตัวเองนะครับแล้วก็มีโค้ชเก่งนะครับมาเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ให้กับสโมสรด้วย โดยจะใช้ชื่อทีมที่ลงแข่งขันไทยลีก 3 ฤดูกาล 2021 นะครับโดยในนามของ Super Dragon พัทยาซิตี้และยังคงใช้สนามเทศบาลหนองปรือ รัง เหย้าเดิมนะครับของพัทยา Discovery นะครับเป็นสังเวียนเหย้าเพื่อต้องการฐานแฟนบอลชาวหนองปรือพัทยาเป็นหลักให้สนับสนุนทีม เสี่ยโชค เปิดเผยว่าเป้าหมายไว้เพียงปีเดียวครับจะขอก้าวไปเล่นในไทยลีก 2 ให้ได้มีเป้าหมายใหญ่อยู่ต้องทำทีมสู่ไทยลีกสูงสุดอย่างไทยลีก 1 ให้ได้ในอนาคตเพื่อทำตามฝันของตัวเองที่ต้องการมีทีมฟุตบอลเป็นของตัวเองนั่นเอง สำหรับนักเตะบางส่วนนะครับจะมาจากเครือของพันธมิตรอย่างฉลามชลชลบุรี FC ขณะที่ทีมงานผู้ฝึกสอนกำลังอยู่ระหว่างเลือกมีความเหมาะสมกับหน้าที่การงานอยู่อย่างเร่งด่วนนะครับเพื่อให้มีความพร้อมก่อนฤดูกาลใหม่ที่จะเปิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ สำหรับข่าวต่อไป The Rabbit BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับเตรียมเสริมทัพอีกครั้งหนึ่งพร้อมข่าวลือเตรียมล่าตัวสุพรรณทองสงจากสุพรรณบุรี FC มาร่วมทัพ ด้านอเดบาโยกาเดโบนะครับเปิดเผยว่าทางสโมสรยังไม่รับข้อเสนอจากทีม BG แต่อย่างใด ความเคลื่อนไหวของตลาดการซื้อขายนักเตะในไทยลีกนะครับโดยเฉพาะนักเตะ ตัวของทีมชาติไทยชุดคัดบอลโลกที่ UAE ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่า เชนสุพรรณทองสงปราการหลังทีมชาติไทยของช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี FC นะครับมีข่าวในการเตรียมย้ายไปร่วมทีมแข้งเทพทรูแบงคอกยูไนเต็ดภายใต้การคุมทัพของโค้ชแบนธนวัฒน์ศรีปาน ซึ่งตัวนักเตะเองนะครับจะหมดสัญญาสิ้นปี 2564 นี้ ล่าสุดมีข่าวลือออกมาอีกระลอกว่าแชมป์ไทยลีก 2020-21 อย่าง BG ปทุมยูไนเต็ดกำลังจ้องคว้าสุพรรณทองสงมาร่วมทีม พร้อมกับยื่นข้อเสนอ 2 แข้งเกมรับอย่างปิยชนกดาริสกับสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วนะครับเพื่อแลกตัวกับดิวย้ายทีมของสุพรรณทองสงแม้ว่าทีมข่าวนะครับไปสอบถามอเดบาโยกาเดโบนะครับกุนซือใหญ่ของสุพรรณบุรี FC ถึงความเป็นไปได้อย่างดีลดังกล่าว ซึ่งโค้ชเผยว่าข่าวดังกล่าวนะครับยังไม่มีความคืบหน้าอะไร จนถึงตอนนี้นะครับทาง BG ปทุมยูไนเต็ดยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอมาทางสโมสร ซึ่งตอนนี้นะครับนักเตะยังมีสัญญากับทีมถึงสิ้นปีนี้ครับ ครับผมทั้งหมดนี้ก็คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ